คือระบบของ มันเอง อืม ที่มันจะเหมือนสารอะไรต่างๆที่มัน เอานั่นแล้วอ่ะ มันมีนั่นเข้ามา แต่ที่แน่ๆล่ะ เรามองมองแค่ ถ้าเราอธิบายมาก มันก็ มีเรื่องเยอะมันต้องไปค้นหาสมมติเราพูดอย่างนี้ปุ๊บ มันก็ไปค้นหาแล้ว เออหาข้อจับผิดเรา เพราะเราเสลดก็คือกิเลส มันหาเองทีเนี้ยอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันเกิดจากเสลดหมด การทำงาน ที่ที่คนเป็นโน่นเป็นนี่มันทุกอย่าง ไม่ว่าจะมนต์ดำไม่ว่าจะเป็นสารพิษ ไม่ว่าจะเป็นผีเข้าเจ้าทรง เกิดจากเสลดหมดอ่าคือถ้าถ้าทำให้ระบบของเราผิดปกติอ่ะ เหนือการควบคุมของเรา เข้าใจว่าเหนือการควบคุมไหม มันคือเสลดหมด มันเป็นเสลด มองแค่นี้แหละ เนี่ยก็เหมือนมือถือของเราแหละถ้าโดยปกติมันเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามันมี error มีอะไรที่มาแทรกซึม มันตัวไวรัส ไวรัสลงเครื่อง อันนี้คือกลไกของคอมพิวเตอร์ กับกลไกของคลังสมองของเราเนี่ยมันเหมือนกัน มันเหมือนกันคลังสมองกับมือถือเราเนี่ยมันเหมือนกันหมด มันจะมีคลื่นแม่เหล็กมีอะไรของมันเหมือนกันหมด มีระบบว่าจะเห็นกายกับจิตเนี่ย มีลมหายใจเป็นกระแสไฟฟ้ามัน ถ้าเราไม่มีลมหายใจปุ๊บ กายกับจิตก็ทำงานร่วมกันไม่ได้เนี่ยเหมือนกัน กับคอมพิวเตอร์ของเราถ้าไม่มีกระแสไฟฟ้า คอมพิวเตอร์ก็ทำงานร่วมกันไม่ได้ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ กายเราก็เหมือนฮาร์ดแวร์นะ จิตของเราก็เหมือนซอฟต์แวร์นะ จิตที่มันเป็นเนี่ย โปรแกรมต่างๆเห็นไหมมันคือมองมันง่ายๆ ถึงถึงเห็นระบบ ระบบของจักรวาล ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ โลกเห็นไหม ของในมาย่อมันตัวกายจิตลมหายใจ นี่พระรัตนตรัยก็พุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่คือสิ่งเหล่านี้เรามัน อย่าง ครอบครัวเราก็มีพ่อแม่ลูก อืม ประเทศเราก็มี พระมหากษัตริย์นะ มีพระราชินี แล้วก็มีเรา เป็นพระสงฆ์นิกร นี่หมายถึงว่าเราเรามอง เราควรทำยังไงทีเนี้ยเออ เราควรทำยังไงกันในโลกนี้เพราะอย่างอันเดียวเป็นอันเดียวกัน มันเป็นอันเดียวกัน ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ที่มันเหมือนอยู่บนท้องฟ้ามันก็มีโลกอย่างเนี้ยก็เหมือน เราก็เหมือนโลก เนี่ยเราตัวเราเองก็เหมือนโลกอ่ะ มองเห็นไหมทีเนี้ย ตัวเราเองก็เหมือนโลกอะกายเราเนี่ยก็เหมือนโลกอะอะไรเงี้ย เราจะทำตัวยังไงทุกอย่างมันมันเป็นอันเดียวกัน พอมองเป็นอันเดียวกันหมดเราควร ศึกษาให้เข้าใจมันเป็นระบบเดียวกันหมด อืม เหมือนเราอยู่ประเทศไทยนี่ เรามีพระมหากษัตริย์มีพระราชินีก็เหมือนพ่อกับแม่เรา เราควรทำตัวยังไงกับประเทศเนี้ยอะไรเงี้ย เราเป็นลูกอ่ะ เราควรเคารพเชื่อฟัง พ่อแม่ เพราะพ่อแม่เป็นเจ้าของบ้าน เออพระสงฆ์นิกรทั้งหลายก็เหมือนลูก นะนี่นี่คือระบบ พ่อกำลังมอง คือเห็นตามความเป็นจริงมันถ้าเรามองได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย สงบไหมอย่างเงี้ยอย่างบ้านของเราเนี่ย ในบ้านในครัวเรือนเราครัวหนึ่งอ่ะ มันย่อมมีพ่อกับแม่แล้วก็ลูก นี่หมายถึงว่าครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่ลูกเห็นไหม นี่ พ่อกับแม่เราเนี่ยที่สร้างบ้านไว้ให้เราเนี่ย เราควรทำไงเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ไหมไอ้นี่ตัวเรา และต่อไปตัวเราเองก็เป็นข้างบนอีกอะไรอย่างเงี้ย นี่ เหมือนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราก็มีพระพุทธเจ้าเป็นพ่อมีพระธรรมเป็นแม่เรา เราก็เป็นสงฆ์ เห็นไหม เราคือผู้ปฏิบัติตาม เห็นมองเห็นความจริงไหมล่ะตรงเนี้ย เพราะพระรัตนตรัยนี่ เป็นลักษณะที่เราต้องไปอยู่ เสมือนหนึ่งเพราะเราต้องเป็นทั้งพุทธทั้งธรรมทั้งสงฆ์ <laughs> เราเป็นทั้งสามองค์นั่นแหละอันเดียวกันอย่างเงี้ย องค์เอกภาพคือตัวเราองค์เดียวอะไรเงี้ย มองมองเห็นไหม เพื่อเรามองมองมองธรรมะของเราไหม ควรเป็นอ่ะ เห็นไหม ดูให้ดีนะ <laughs> ชัดไหมเพื่อเรามองเห็นชัดเจนไหมตรงเนี้ย เหมือนเนี่ยเหมือน เหมือนตอนนี้เรามีพ่อมีแม่ถ้าเราเป็นเด็กอยู่แล้วก็เป็นลูกอยู่เนี่ย แต่ถ้าไปเราก็มีนะเราก็ต้องมีลูกอีกเนี่ย นี่คือสถาบันครอบครัว สถาบันพระมหากษัตริย์คือมันแยกชัดเจนที่ความเป็นชาติ อืม เพราะมองว่าพระสงฆ์นิกรทั่วไป เป็นลูกของท่าน เราเอง ก็อยู่ในนั้น ตำแหน่งนั้นด้วยจนกว่าเรา แต่มันมีโอกาสที่จะไปเป็น กษัตริย์เพราะกษัตริย์มีแค่องค์เดียวถูกไหม เข้าใจว่าเออพระมหากษัตริย์มีแค่องค์เดียว เนี่ยแต่เราอยู่ในฐานะลูก เราจะไปเป็นกษัตริย์ไม่ได้ แต่มันมีการทำงานเหมือนกันสามเหมือนกันใช่ไหม บอกไหมสามเหมือนกันไหม นี่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกใช่ไหมสามไหม นี่จักรวาล ใช่ไหม นี่กายจิตลมหายใจใช่ไหม สามไหม เออนี่ พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สาม เหมือนกันน่ะ เราก็อยู่ในตำแหน่งนั้นเหมือนกัน เราจะอยู่ในในทุกทุกอย่างเห็นหรือยัง จักรวาลเราก็อยู่ใช่ไหม เห็นยัง เรามีส่วนร่วมเสมอทุกเรื่อง นี่คือความจริงไหม ความจริงมันนะดูให้ดี เออความจริง เหมือนเราอยู่ในชาตินี้เราก็เป็นพระสงฆ์นิกรอย่างเงี้ย อืม อืม อืมเนี่ยแน่ๆก็คือกายกับจิตพุทธเอ้พระเจ้าถึงย่อ ทั้งจักรวาลมาเป็นรูปกับนามแค่นั้นเอง รูปกับนามทั้งหมดก็คือรูปกับนามหมดนะ นี่ ทั้งหมดในรูปกับนามหมด อ่าที่บอกว่า พระมหากษัตริย์พระราชินีคือเมื่อทำหน้าที่อย่างเดียวเดี๋ยวก็ผ่านไป เป็นแค่ตำแหน่ง เราก็เป็นพระสงฆ์ก่อน ก็เป็นแค่หน้าที่เรา ให้มองเห็นหน้าที่ให้เห็นธรรมะ โลกก็ทำหน้าที่ของโลก ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ต่างคนต่างทำหน้าที่ มองเข้าใจไหมล่ะ เออ ถ้าทุกคนเข้าใจธรรมะอย่างเงี้ยต่าง ก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกัน อืม อย่างพระมหากษัตริย์ทำหน้าที่ท่อราชินีทำหน้าที่แม่ดูแลพระสงฆ์นิกรทั่วทั่วประเทศให้ร่มเย็น อ่าก็เหมือนดูแลลูกของตัวเองในครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่เราก็เหมือนดูเรา ให้ร่มเย็นให้อบอุ่น อย่างเงี้ย เราก็มีหน้าที่ที่สนองงานทำงาน กตัญญูรู้คุณ เห็นยัง มองมองมองชัดเจนไหมล่ะ ต่างก็ทำหน้าที่ ถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บสังคมก็จะมีแต่ความสงบเย็นแล้วก็สบาย นี่แหละสันติภาพถ้าเรา ถ้าเราเห็นความเป็นจริงอย่างนี้ปุ๊บ ทุกหย่อมย่ามันจะ ไม่มีการขัดแย้ง เพราะเราไม่ได้ละเมิดหน้าที่กัน ที่มันขัดแย้งเพราะมันละเมิดหน้าที่ แล้วมันไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง ที่เขาวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้คือไม่ได้ทำหน้าที่ตัวเอง เกี่ยงการทำหน้าที่ หน้าที่ของตัวเองอยากให้คนอื่นทำนะมองไหม แล้วไปทำหน้าที่คนอื่นอย่างเงี้ย มันก็เลย ขัดไปขัดมาขัดไปขัดมา เราสังเกตดูว่าถ้า ถ้าเราละเมิดกันปุ๊บมันเดือดร้อนไหม อืม เดือดร้อนทันทีอ่ะ อืม เหมือน เนี่ย เอากรณีแม้แต่แม่บ้านนี่ หรือแม่ครัวเอากรณีแม่ครัวเอา ถ้าเราเมิดแม่ครัวปุ๊บแม่ครัวงงเลยทันทีเลย นี่แค่แค่แค่ดูดูแค่ครัวนะ <laughs> ดูแค่ครัวนะ ทุกอื่นมันเหมือนกันหมด เพราะแม่ครัวเขาต้องเตรียมช้อนเตรียมกระมังเตรียมอะไรต่างๆไว้ในการทำหน้าที่ในการทำ ทำกับข้าว ทั้งเตาทั้งเขียงทั้งอะไรต่างๆช้อนน้ำปลา คือเครื่องปรุงเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยแม่ครัวเขาจัดของเขาไว้อย่างเงี้ย เตรียม ถ้าคนมาละเมิดหน้าที่ปุ๊บไปเอาทีนี้งงเลยที่ไปไหนล่ะ ของมาอยู่ที่เดิมแล้วก็ของก็หายด้วยถูกไหม การที่เตรียมมาสวยเลยเนี่ย เออไม่ทันแล้ว เขาเข้าใจเข้าใจบทบาทไหมล่ะ ถ้าไม่บอกไม่กล่าวนี่คือละเมิดทำเลยเงี้ย อืม นะแล้วมันก็เกิดวุ่นวาย เหมือนคืนนี้เขาเตรียมนี่ไว้เช้านี้เขาต้องทำแล้วเขารู้แล้วทีนี้เขา ตอนไหนก็ได้ เขารู้เวลาเลยทีนี้ มาปุ๊บนี่ปุ๊บปุ๊บใส่จบ ตั้งโต๊ะได้ มองออกไหม แต่ถ้าคนมาละเมิดปุ๊บนี่งงเลยเอ้า โกรธทันทีอือหงุดหงิดทันทีเลยถูกไหม คือเรามาคือเราเตรียมไว้นี่เราพร้อมไง ก็เหมือนไอ้ เหมือนที่เขาทำครัวกันนะที่เขาเสิร์ฟอาหารทำไมมันไวอ่ะ มันพร้อมจิ๊บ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 เงี้ย ถูกไหมล่ะ มันพร้อมอ่ะทุกอย่างเขาเขาวางไว้ เพราะแม้แต่ส้มตำถูกไหม แม้แต่ลาบใช่ไหม เข้าใจเข้าใจที่ร้านอาหารไหมล่ะ เพราะเขาพร้อมไง น้ำปลาอย่างนี้นี่นี่นี่ปุ๊บ มันหลับตาทำก็ได้ <laughs> ใช่ไหม นั่นแหละคือมันคล่องตัวว่า เขาเขาเตรียม นี่แม่ครัวเราก็เหมือนกันเขาเตรียม
เตรียมเมนูไว้
นะก็เขาเตรียมไม่หมดหรอกเพราะแม้แต่ นี่ปุ๊บพอเตรียมเสร็จแล้ว <laughs> ถ้าคนไปย้ายปั๊บทีนี้ โหเรื่องเลยทันทีละ ทำไมเป็นเรื่องอ่ะ โหกว่าจะเตรียมเอาไว้ใช่ไหม กว่าจะหั่นหอมกว่าจะอะไรต่างๆเอาไว้หนึ่งเพื่อที่จะปรุงเลยอะไรพวกเนี้ย แล้วก็สบายใจเพราะเราเตรียมแล้วเงี้ย ถ้าไปละเมิดปุ๊บสวยทีนี้โอ้ทีนี้มาหั่นยังไง กว่าจะไม่หยิบของไปหาของแล้วทีนี้ เหมือนช่างเราไง ค้อนอยู่ทางนึง <laughs> มีดอยู่ทางนึงเสียมอยู่ทางนึงจอบอยู่ทางนึงเอายังไงอ่ะ งานก็ไม่เสร็จถูกไหม เห็นไหมเดือดร้อนไหม นี่แหละมันเดือดร้อนทันทีแหละถ้าเราละเมิดกัน เดือดร้อนไปทุกที่นั่นแหละ ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง นี่แหละพ่อกำลังแก้จะจะแก้กฎหมายตรงนี้แหละ <laughs> เข้าใจว่า ต่อไปนี้คือกฎหมายที่จะออกมาก็คือ เห็นหน้าที่บทบาทหน้าที่ของตัวเองให้เรียนรู้ทั้งหมดเลย ให้ทุกคนเรียนตั้งแต่อนุบาลเนี่ยไปเรียนรู้หน้าที่ประเทศไทยของเราเป็นโครงสร้างเป็นอย่างเงี้ย เธอรู้จักโครงสร้างของประเทศไทยทั้งหมดเลย เธอมีหน้าที่อะไรที่จะทำต่างฝ่ายต่างจะเห็นหน้าที่ของทหารปุ๊บตำรวจปั๊บ เฮ้นี่ข้าราชการเนี่ยแต่ละหน่วยปุ๊บจบไหม แล้วเราเราควรทำอะไร เราต้องเตรียมอะไรที่จะไปแต่ละหน่วยงาน มองออกไหมตรงเนี้ย จะไปเรียนจะไปนู่นไปนี่ จะทำยังไง และฟรีหมด เออเรียนฟรีทุกอย่าง เป็นสวัสดิการของรัฐ ที่ใครใครอยากนั่นก็แล้วแต่ อืม แต่ทุกคนต้อง พอทุกคนรู้หมดแล้ว จบแล้วนะ มันจะจบทันทีนะถ้าถ้าทุกคนรู้รู้หน้าที่ของตัวเอง อืมสมมุติไปโรงพยาบาล นะสมมติไปโรงพยาบาลเราต้องเตรียมอะไร เข้าใจยัง พยาบาลก็ไปนั่งต้องอย่างนี้นะคะต้องนะคะก็ไม่ต้องแล้ว ก็ทำงานเลย ไปปุ๊บวางปั๊บปั๊บปั๊บก็ ต่างคนเหมือนหุ่นยนต์ไง เข้าใจเหมือนหุ่นยนต์ไหมล่ะ ไปปุ๊บเจ้าที่ปุ๊บ เวลานี้ปุ๊บเจ้าที่ทุกคนนั่งเต็มหมดแล้ว ถ้าไม่นั่นจัดการ เกี่ยออก มองออกไว้ตรงเนี้ย เพราะไม่ทำหน้าที่ แปดโมงปุ๊บไม่นั่งอยู่ไม่ทำหน้าที่ ก็ใจปะ เออมาปุ๊บเรียงลำดับปั๊บ ตึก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 เหมือน เออเหมือนซื้อตั๋วปั๊บปุ๊บ ไปทันที มันมันจะเป็น มันจะเป็นระบบของมันอย่างเงี้ยเลย มองเห็นไหมล่ะ นี่คือสังคม สวยงาม สังคมศรีวิไลสังคมสวยงามและต่างคนต่างให้เกียรติ อืม คือแม้แต่ในที่ต่างๆเนี่ย พระก็ดีคน ด้อยผู้สูงอายุก็ดีอะไรต่างๆก็ดีเราเราให้เกียรติ เราคือแบบคนพิการ เราก็ต้องให้ อนุเคราะห์เขา อย่างเงี้ยไปปุ๊บเห็นเห็นคนท้องคนไส้กันแล้วอ้าวต้อง ไม่งั้นก็ต้องมองหน้ากันแล้ว เออมันก็เขินใช่ไหม เอามองเอาว่า มันเป็นมารยาทไงหน้าที่อ่ะ เข้าใจยัง เขาไปตรงไหน คนต้องพร้อมที่จะลุกอะไรเงี้ยให้เสียสละ มันเป็นธรรมดาคนดีอ่ะ คือคือถ้าสังคมเราดีนี่ ทุกคนก็ล้วนพร้อมที่จะทำความดี พอทุกคนพร้อมที่ความดีทุกคนก็ล้วนแต่อยากเสียสละ มองไหมเห็นพระองค์องค์เจ้าเห็นอะไรต่างๆอ่าต้องลุกขึ้นต้องอะไรเงี้ย เห็นคนพิการก็ต้องเออเงี้ย ไม่งั้นมันมันก็มองโอ้โหไอ้นี่มันเห็นแก่ตัวมา อยู่ไม่ได้นะบนรถ ตายเลยร้อนไปหมด <laughs> เข้าใจไหม สังคมมันบีบคั้นไง ต่างคนต่างหันมามอง <laughs> เนี่ยคนท้องยืนอยู่ไอ้นี่ <laughs> ทุกคนก็ต้องเหลวใส่แล้วถูกไหม มองมองเห็นนะ เออ เพราะฉะนั้นมัน มันหน้าที่มันก็สวยมีมีแต่คนอยากจะลุกขึ้นให้นั่งอ่ะถูกไหม คือสังคมเป็นอย่างนั้นนะถ้าถ้าถ้ามันเป็นสังคมดีปุ๊บนี่ เออทุกคนมีแต่เช่นกับค่ะเห็นไหม เราส่วนมากไม่เอาก่อนค่ะเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเออมีแต่อยากให้ไปก่อนใช่ไหม คือเรามันก็เกรงใจคนอ่ะถูกไหม มองออกไหมน่ะ บางทีแทบจะชนกันเลยให้ให้ก่อนเลยอะไรนะ เพราะแสดง คือนี่คือสังคมคนดีส่วนมากก็จะ ให้คนอื่นเสียสละเสมอ คนดีย่อมเสียสละถูกไหม เออเขาเรียกว่าแล้วกตัญญูนั่น กตัญญูรู้คุณ เสียสละ ซื่อสัตย์เสียสละลักษณะของธรรมะดี มองว่าเพราะนั้นมันเป็นมันเป็นนิสัยของคนดี ที่มาปุ๊บต้องถามก่อนแล้ว หรือว่านั่นแขกมาปุ๊บมีอะไรให้ช่วยนะอย่างเงี้ย คนดีใช่ไหมล่ะ มันเป็นมารยาทของคนดีอยู่แล้ว เข้าใจมารยาทของคนดีไหม นี่เขามานี่เออเดือดร้อนยังไงกินข้าวกินปลาหรือยังอ่านี่ สังคมมันดีถูกไหมล่ะ แต่ทุกวันนี้ <laughs> ไม่มีอย่างนี้ละ หมดแล้วไอ้สังคมแบบนี้มันหมดไปจากประเทศไทยแล้ว ที่มาตักน้ำตักท่ายกเว้นเพื่อนกันจริงๆขนาดเพื่อนกันจริงๆมันยังไม่อยากให้กินเลย เอาใช่ไหม เออบางทีรอเพื่อนไปเมื่อไหร่จะไปสิวะ เพราะอะไรมันจำกัด อาหารมันจำกัด ถ้ามาปุ๊บไม่พอกินพวกกูทำแค่เนี้ย เออ <laughs> เขาก็จะทำแค่นี้ไหม โหมันอยู่อืมเห็นยัง มันเขาเรียกว่าข้าวสารมันกอกหม้ออยู่ จะเอื้อเฟื้อคนอื่นก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย นะ เนี่ยถ้าถ้าเราเปลี่ยนเป็นกฎหมายนะเปลี่ยนลักษณะ พัฒนาอย่างที่ที่พ่อมอง คือถ้าคนรู้จักธรรมะปุ๊บมันจะจบทุกเรื่องเลยทีเนี้ย เพราะไม่ต้องเรียนอะไรเรียนแค่หน้าที่นี่แหละ คำว่าธรรมะคือหน้าที่เพราะนั้นมันจะเห็นทุกอย่าง มีบทบาทหน้าที่มันหมด อืมหน้าที่ของสิงสารสัตว์เราก็ไม่ต้องเรียนเพราะมันไม่จำเป็น เราเข้าใจไหมล่ะ แล้วก็หน้าที่พลเมืองที่เรา ที่เราหน้าที่ของเรา กับสังคมจะทำยังไง นี่แล้วก็แต่ละแต่ละบทบาทของเขาเขาทำยังไง เขามีหน้าที่อะไรมั่ง ต้องทำยังไงกับ ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่เราเรียนหมดอะ คำว่าหมอเรารู้ อืม ข้าราชการ ท้องที่ท้องถิ่นเรารู้พวกเนี้ย เขาต้องทำอะไร อืมเขาต้องทำบทบาทหน้าที่ของเขาถ้าเขาไม่ทำปุ๊บมันเห็นไหม มันจะเห็นบทบาทใคร ใคร บทบาทหน้าที่ของตัวเองไม่ทำหน้าที่ นี่ แล้วทีนี้ข้าราชการเนี่ยกล้า เช้าชามเย็นชามไหม กล้าไหม อืมจ้างก็ไม่กล้าเพราะ ประชาชนเข้าใจรู้ คือรู้ว่าตัวเองเสียภาษีไปเนี่ย พอเสียภาษีไปมันก็เห็นบทบาทหน้าที่มันก็ต้องสามารถที่จะแจ้ง ข้อมูลได้ มองออกไหมล่ะ เอาก็ทำไม่ได้ก็ลาออกไง ถ้าไม่อยู่อ้าวก็ต้องมีเหตุผลน่ะ ทุกคนมันมีเหตุผลมันก็ต้องหาคนมาแทนถูกไหม เอาเข้าใจจุดไหมล่ะ เออ มันก็ต้องมีคนแทน อืม เหมือนนายอำเภอ ไม่อยู่ในอำเภอนั้นน่ะ มันก็ต้องหาคนไปนั่งแทนก่อน พร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ พร้อมที่จะรับเรื่องพร้อมที่จะถูกไหม มองมองมองเห็นในการทำงานไหม เราไปปุ๊บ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  ทันทีจบนะ ไม่ต้องไปโห ต้องใต้โต๊ะไม่ต้องไปต้องโหอย่างโน้นอย่างนี้ พอไม่ทำตามหน้าที่ปุ๊บ มันก็จะมี การเสีย การสูญเสียอีกเยอะ พองานมันช้า คนอยากได้เร็วมันก็ใต้โต๊ะเห็นไหม มันก็เลยเกิดคอร์รัปชันขึ้นมาไงทีนี้ เห็นหรือยัง เหมือนเราไปที่ดิน ไปที่ดิน โอ้โหกว่าจะได้อะไรพวกเนี้ย ใช่ป่ะ มันก็ต้องอืมอืมอืม อืมบางทีไปหาหมอเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้ตรวจพวกเนี้ย มันก็ต้องเอาใจเนี่ย ถูกไหมล่ะเนี่ยคอร์รัปชันมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมดาแต่ถ้าเราทำ เห็นธรรมปุ๊บเนี่ยอยู่กับธรรมะ มันจะไม่มีการคอร์รัปชัน อืมเราเข้าใจปุ๊บมีคอร์รัปชันมันไปตาม ตรงตามธรรม อืม มันจะตัดคอร์รัปชันออกได้ แต่แม้แม้แต่ต่างชาติมาปุ๊บเนี่ยก็จะรู้เลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเงี้ยเขาต้องศึกษา วัฒนธรรมประเพณีของเรามาก่อนที่เขาจะมาอยู่กับประเทศเรา เราก็ต้องศึกษา ประเทศเขาต้องการอะไรทำอะไร มองเห็นไหม อ่ามันก็เลยอยู่กันได้ทั้งโลกเนี่ยมันอยู่อยู่กันอย่างมีความสุขได้เลย ไปไหนก็ได้หมด เห็นไหมยังง่ายๆไหม ลักษณะง่ายๆถ้าเนี่ยเราถ้าเราเป็นเหมือนเหมือนนี่เหมือนเหมือนของเรามาเนี่ยนี่นี่ทำของเราเนี่ย อืมอืม อืม เนี่ยทำแบบถ้าเราทำลองเป็นตัวอย่างดูอ่ะเนี่ย เนี่ยถึงบอกว่า จุดหนึ่งจุดใดทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน เราออกกฎหมายมานะ มาทำ เห็นไหมยัง ทำทำตัวอย่าง นี่แหละ แบบแบบที่พ่อว่าเนี่ยถ้าถ้าเราสมมุติของเรานี่เราออกกฎหมายไปเลยเรา งดเว้นเนื้อสัตว์ทุกชนิด เพราะหนึ่งสองสามสี่ เรามีเหตุผลอันนี้คือออกกฎหมายเฉพาะเรา เขาเรียกกฎหมายใช้จำกัด เฉพาะท้องที่ สถานที่เรา เพราะเราใช้กรรมถูกไหม ให้เหตุผลที่เรา อืมที่เรางดเนื้อสัตว์เพราะเราจะไม่เบียดเบียนหยุดการเบียดเบียนทุกชนิดน่ะเออเนี่ย เพราะเราอยู่ในอริยมรรคใช่ไหม มองออกไหม เอออยู่ในอริยมรรคคือเรา งดเว้นการเบียดเบียน นี่อยู่ในไตรสิกขาพวกเราอยู่ในไตรสิกขาอริยมรรคเลยนะ เนี่ยเนี่ยทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาอยู่นี่หมดเลยนะ เนี่ย เราอยู่ในไตรสิกขาหน้าที่ที่ที่เรากำลังทำหน้าที่อยู่ในอริยมรรคนะ เนี่ยที่เรามาเนี่ยที่เราออกจากเรือนมาแล้วนี่เนี่ย เนี่ยเราไม่ได้มาสร้างครอบครัวใหม่นะใช่ไหม มองไหมล่ะ นี่เรามาเพื่อ ทำจิตของเราในอยู่อยู่ในอริยมรรค คือรักษาศีลเนี่ยเนี่ย เรารู้ด้วยปัญญาแล้วเนี่ยเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เนี่ยแม้แต่การพูดการจาอะไรต่างๆเราก็ไม่ได้พูดเพ้อเจ้อหรืออะไรเหมือน ตลกหกฮาเหมือนข้างนอกถูกไหม เราไม่ได้ทำตัวเหมือนปุถุชนใช่ไหม มองออกไหมล่ะ เนี่ยคือเรา เรามาอยู่ในกรอบมัน เนี่ย ศีลสมาธิปัญญา นี่เราเดินเดินอยู่ในอริยมรรคนั้นเนี่ยที่ที่ที่สถานที่ของเราทุกที่เนี่ย เรามาเพื่อพัฒนาจิตของเราเด้ นี่เห็นไหมล่ะ เลี้ยงชีวิตก็พอเพียงพอดี อืม เราไม่ได้ไปคดโกงใครไม่ได้อะไรอย่างนี้ แล้วความเพียรของเรายิ่ง ยิ่งยิ่งยวดทีเนี้ย เห็นไหมสติสมาธิเรายิ่งเห็นไหม เนี่ยยิ่งปฏิบัติธรรมเห็นไหม บางทีมากกว่าพระที่อยู่ข้างนอกด้วยซ้ำไป มองออกไหมเนี่ย ที่เราทำนี่ ความเพียรของเรามากกว่าข้างนอกเยอะนะ เนี่ยที่ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยเนี่ยนะ ที่ใช้กรรมเนี่ย ที่อื่นเขายังไม่ทำเลยนะ ดูว่า ขนาดนักบวชอยู่ข้างนอกบางทีก็นั่งดูทีวีเฉยดูมวยเฉย ดูละครเฉยถูกไหม อ่าก็ไม่ว่ากันเพราะแล้วแต่เขาถูกไหม เห็นไหมล่ะ อืมเห็นนักบวชที่ที่อยู่ตามบ้านนะ มันถึงเวลามวยโอ้โหไปนั่งจ้องอึ้งอึ้ง อ่ะถูกไหมดูทีวีใช่ไหม ที่ดูละครเฉยเลย ใช่ปะล่ะ ติดละครอีกต่างหาก ใช่ป่ะไม่มีเวลาสวดมนต์เลยนะ เห็นยัง อืมของเราไม่มีเลยทีวีของเราก็ไม่มี ใช่ป่ะ อืมแต่บางทีดูมือถือเฉยเลยนะ ดูหนังอะไรก็มีใช่ป่ะ อืมก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ติด มองไหมล่ะอืมผ่อนคลายบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าใช้ได้ เข้าใจจุดป่ะ นี่แหละของเรานี่อยู่ในไตรสิกขาละเนี่ยเนี่ย นี่เนี่ยศีลสมาธิปัญญาละ นะ แล้วยกระดับใช่ไหมต่อไปยกระดับ จากจากแม่ชีทุกคนใช่ไหมเนี่ย จะเป็นเณรใช่ไหมทีนี้ <laughs> ยกระดับเนี่ยยกระดับเนี่ยเราดูกัน เออทีนี้เณรเราต้องแต่งตัวยังไง ให้ให้ดูสวย เรียบร้อยเดินตาม อืมแต่พวกเรามีเสื้อเนี่ยก็ดูดูดีมันไม่เหมือนพระ พระมันเปิดใช่ไหม อย่างผู้หญิงก็ใส่เสื้อ แต่มันจะ ร้อนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อืมจะร้อนหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะ โอเคเอาจะ เที่ยงคืนละ